ยินดีต้อนรับสู่รายการ Bat thee สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชายทีทองมาเอง จะมาจัดรายการวิทยุเรื่องจักรวาลรามเกียรติ์ตอนสะพานที่งดงามที่สุดในพระนครครับ ในเรื่องรามเกียรติ์มีหลายอย่างที่เป็นของชื่อดังของรามเกียรติ์ เช่น ขนมไทยชื่อดังของรามเกียรติ์ สถานที่ชื่อดัง ของรามเกียรติ์ และเรื่องที่ผมเลือกสถานที่ชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์ คือสะพานที่งดงามที่สุดในพระนคร คือสะพานมัฆวานรังสรรค์ เริ่มต้นผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของสะพานมัฆวานรังสรรค์ก่อนครับ สะพานมัฆวานรังสรรค์ก่อสร้างมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นประโยชน์ในการสัญจรไปมา และได้พระราชทานนามไว้ก่อนเสร็จว่า สะพานมัฆวานรังรักษ์ และได้ให้เปลี่ยนนามสะพานเป็นมัฆวานรังสรรค์ มีความหมายว่าพระอินทร์เป็นผู้สร้าง หรือสะพานพระอินทร์สร้าง ในปีรศ หนึ่งร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการตัดถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปทางทิศเหนือ ไปจนบรรจบบริเวณสวนดุสิต ณ จุด ที่ถนนสายนี้ข้ามคลองผดุงกรุงเกษม ได้ทรงโปรดเกล้าให้กระทรวงโยธาธิการ ออกแบบและก่อสร้างสะพาน มัฆวานรังสรรค์เป็นสะพานโครงเหล็ก พื้นสะพานเป็นคอนกรีต ราวสะพานเหล็กดันเป็นลวดลาย พรรณพฤกษา กลางสะพานประดับดวงตาเป็นรูปช้างเอราวัณ ซึ่งเป็นพาหนะของพระอินทร์ เสาสะพานทำด้วยหินอ่อน จารึกนามสะพานที่ยอด เสาประดับโคมไฟสำริด รัชกาลที่ห้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างข้ามคลองผดุงกรุงเกษม ขึ้นบริเวณนั้นเพื่อเชื่อมระหว่างถนนราชดำเนินกลางกับถนนราชดำเนินนอก และเชื่อมถนนในพระนครกับถนนที่ตัดออกไปนอกพระนครเข้าด้วยกัน เป็นประโยชน์ในการสัญจรไปมา ของทั้งราษฎรและชาวต่างชาติ ที่อาศัยในพระนคร สะพานมัฆวานรังสรรค์เป็นสะพานที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์หลายด้านเพราะก่อสร้างมาตั้งแต่ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสะพานที่หากใครสัญจรผ่านไปมาบนถนนราชดำเนินนอกจะได้เห็นความงดงามที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้ มากกว่าร้อยปี และยังได้การยกย่องว่าเป็นสะพานที่งดงามที่สุดในพระนครอีกด้วย